ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน ตำบลโนนโหนน ตั้งอยู่ที่หมู่ที่สอง บ้านโนนโหนนเหนือ ตำบลโนนโหนน อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันมีสมาชิกจำนวน สามสิบ ราย โดยมีนายอุดมศักดิ์ อ่อนคำผาง เป็นประธาน
ความเป็นมาก็คือ เริ่มเดิมทีนะครับ เรามี โรงปุ๋ยนะครับโรงปุ๋ย ชุมชนของหมู่สองนะครับหมู่ที่สองตำบลโนนโหนนซึ่งตอนนั้น ทางรัฐบาลนะครับมีนโยบายนะครับ ลงสู่พื้นที่ แต่ละหมู่บ้านนะครับ เป็นโครงการ ให้แต่ละหมู่บ้านบริหารจัดการเองนะครับ ส่วนของหมู่สองก็เลย มาจัดทำโรงปุ๋ยนะครับโรงปุ๋ย ชีวภาพนะครับ ตอนแรกเป็นโรงปุ๋ยชีวภาพ แต่ช่วงหลังๆมาประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ก็เลยมีแนวความคิดนะครับมาร่วมกลุ่มก็คือ คณะกรรมการนะครับ รวมตัวกันจัดตั้งกลุ่มศูนย์จัดการดินและปุ๋ยชุมชนนะครับ เพื่อ ต้องการให้ชาวบ้านนะครับได้ รู้จักวิธีการใช้ปุ๋ยนะครับรู้จักวิธีการใช้ปุ๋ย โดยเราจะตรวจ จัดการตรวจวิเคราะห์ดินนะครับ ทุกๆปีนะครับ ทุกๆปีซึ่งประมาณเดือนมีนาคมเราจะมีการตรวจวิเคราะห์ดินทุกปี
กลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้ผลิตปุ๋ยตำบลโนนโหนน มีความสนใจและต้องการร่วมกันที่จะลดต้นทุนการผลิตในการทำการเกษตร โดยการลดการใช้ปุ๋ยเคมี รวมถึงการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ที่จะทำให้สามารถพึ่งพาตนเอง และนำพาตนเองและชุมชน ได้สู่ความยั่งยืน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในหลวงรัชกาลที่เก้าโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตเกษตรกรให้ดีขึ้นด้วยการลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ส่งเสริมให้เกษตรกรใช้ปุ๋ยเคมีอย่างถูกต้อง และพัฒนาให้กลุ่มเกษตรกรทำธุรกิจให้บริการทางการเกษตร รวมถึงผลักดันการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม เพื่อพัฒนาสู่เกษตรอัจฉริยะ ปัจจุบัน ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน ตำบลโนนโหนน ให้บริการการตรวจวิเคราะห์ดินแก่เกษตรกรทั่วไปและมีแปลงเรียนรู้เรื่องการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน ได้แก่ ข้าว ยางพารา และข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ภายใต้การควบคุมดูแล และการให้คำปรึกษาของสำนักงานเกษตรอำเภอวารินชำราบ ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลโนนโหนน ได้มีการระดมเงินทุนเพื่อจัดตั้งกองทุนหมุนเวียนและปันผลกำไรให้กับสมาชิก การระดมทุน ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลโนนโหนน ระดมทุนในรูปแบบหุ้น ให้มีมูลค่าหุ้นหุ้นละ หนึ่งร้อย บาท และมีกิจกรรมเครือข่าย และบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้แก่ องค์การบริหารส่วนตำบลโนนโหนน การศึกษานอกโรงเรียน และการศึกษาตามอัธยาศัย ศูนย์ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว ชุมชนตำบลโนนโหนน ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน ศูนย์เรียนรู้เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าการเกษตร และกลุ่มแปลงใหญ่ในอำเภอวา